การทำงานด้วยความรู้ความสามารถ ความตั้งใจและเอาใจใส่ศึกษานั้น เป็นการพัฒนาบุคคลให้มีคุณภาพสูงขึ้นโดยแท้ และบุคคลที่มีคุณภาพ อันพัฒนาแล้ว ย่อมสามารถจะพัฒนางานส่วนรวมของชาติ ให้เจริญก้าวหน้าได้ดังประสงค์
โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์12 ศูนย์เครือข่ายศรีสังวาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ภายใต้การบริหารโดยท่านผอ.สุพจน์ มณีรัตนโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ที่ตั้งหมู่ 13 ตำบลสุขีริน อำเภอสุขีริน จังหวัดนราธิวาส มีเนื้อที่ 30 ไร่ มีพื้นที่เขตบริการ 1 หมู่บ้าน คือหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 12 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 71 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน การบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์ 12 ภายใต้การบริหารของ นางนีรีดาวาเตะ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นอกจากบริหารตามกฎกระทรวงกำหนด ภาระหน้าที่การบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายแล้ว โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์ 12 ยังสร้างจุดเน้น เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตและมีจิตอาสา อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์ 12 พอเพียง มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คำขวัญโรงเรียน สร้างเสริมวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาชีวิต ผลการปฏิบัติงาน การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัด Key Performance Indicator ครั้งที่ 2 ในระยะเวลา 1 ปี ของนางนีรีฎาวาเต๊ะ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์ 12 จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ และหลักสูตรสถานศึกษา มีการ PLC เพื่อวิเคราะห์ปัญหา และร่วมแก้ไขปัญหา การจัดทำปฏิทินการดำเนินงาน จัดนิเทศการจัดการเรียนการสอน การให้ความรู้ การวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อนำมาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และวางแผนการจัดกิจกรรม มีการทดสอบผู้เรียนทุกเดือน เพื่อประเมินพัฒนาการสรุปผลการอ่าน การเขียน และมีการจัดการทำสื่อการเรียนการสอน มีการนิเทศการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น มีการรายงานผลการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
กอเอาเกา ขอเอาเขา รอเอาเรา มอเอาเมา ผอเอาเถา งอเอาเงา ปอเอาเปา
ตัวชี้วัดที่ 2 ผลหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์12 ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อโรงเรียนและนักเรียน ส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น 1. ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษา แบบอย่างการสร้างความเข้มแข็ง จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส 2. เด็กดีคนขยัน รางวัลที่เกิดจากการใฝ่รู้ใฝ่เรียนในช่วงปิดสถานการณ์โควิด 3. ครูดีศรีจุฬาภรณ์ รางวัลที่เกิดจากการมุ่งมั่นตั้งใจทำงานของครู เพื่อให้เกิดขวัญและกำลังใจที่ดีต่อการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานต่อไป 4. เด็กดีศรีจุฬาภรณ์ รางวัลที่เกิดจากความตั้งใจเรียนในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน จากผลการเรียนที่ดีขึ้น ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์12 ได้จัดทำบันทึกข้อตกลง เพื่อตั้งค่าเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีกระบวนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยกระบวนการ PLC มีการพัฒนาอบรมวิเคราะห์หลักสูตร การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการจัดการศึกษาแบบ DLTV มีการทดสอบความรู้ผู้เรียน การนิเทศติดตามและรายงาน ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา 1. ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิไทย PBS มอบทีวีจำนวน 3 เครื่องให้ใช้กับห้องเรียนได้เรียน DLTV 2. ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มนักศึกษา มหาวิทยาลัย มอ.ปัตตานี มาปรับปรุงห้องสมุด ทาสีโรงอาหาร บริจาคงบประมาณเพื่อใช้เทปูนหน้าเสาธง 3. ได้การสนับสนุนจากผู้ปกครองในการปรับภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน 4. ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเขตพื้นที่การศึกษา มอบเงินใช้ในการปรับภูมิทัศน์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้าเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2563 ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรมเพื่อการพัฒนาและนำความรู้มาปรับใช้ ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานในหน้าที่ เช่น การอบรมทำแผนพัฒนาสถานศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 และการอบรมทำสื่อโดยร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายอีก 3 โรง อบรมคุณธรรม จริยธรรม การสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมการเรียนการสอน และการผลิตสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย การศึกษาดูงาน และทัศนศึกษานอกสถานที่ ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาได้นำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารงาน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมและการกระจายอำนาจโดยฝ่ายต่างๆ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม นำคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน และกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานโดยยึดหลักสุจริต โปร่งใส คุ้มค่า ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและองค์กร ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์ 12 ได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนเสมอ อาทิเช่น 1. การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา 2. การจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน 3. การเยี่ยมบ้านนักเรียน 4. จัดกิจกรรมปีใหม่สู่วันเด็ก 5. กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม ปลูกต้นไม้และฟังการบรรยายธรรม โดยวิทยากรที่ได้รับการยอมรับจากชุมชน 6. นำคณะครู นักเรียนไปช่วยพัฒนามัสยิดในหมู่บ้าน และเข้าร่วมรับเสด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 7. มอบเงินนักเรียนต่างโรงเรียนเมื่อประสบภัยบ้านไฟไหม้ ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์นักเรียนเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์ 12 ได้ดำเนินการตามแผนการรับนักเรียน โดยปีการศึกษา 2564 ได้ดำเนินการเปิดรับสมัครนักเรียน และได้เยี่ยมบ้านนักเรียน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 12 ตามข้อมูลประชากรวัยเรียนที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นอนุบาล 2 จำนวน 8 คน ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนบ้านจุฬาภรณ์12 มีแผนงานโครงการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน จัดกิจกรรมให้ความรู้ สร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่อ มีการสรุปผลการดำเนินงาน รายงานต่อต้นสังกัด และผู้เกี่ยวข้อง ทราบ มีร่องรอยหลักฐานปรากฏชัด สามารถตรวจสอบได้ โดยปีการศึกษา 2563 นั้น มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 5 คน จะเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนสุขีรินวิทยา จำนวน 5 คน คิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการที่โรงเรียนได้เริ่มดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ อาทิเช่น การจัดการเรียนการสอน โดยส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เพลงเข้ามาสร้างแรงจูงใจ แฝงด้วยความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงพระราชาในนิทานขอเชิญรับฟังค่ะ เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่มงกุฎอันแสนสวยงามแต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงานมีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหนก็แสนจะสุขสบายแต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน
จัดการเรียนรู้ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่นส่งเสริมอาชีพ การทำขนม ทำยาดม งานไม้ไผ่ ส่งเสริมให้ใช้ภาษาท้องถิ่นร่วมกับภาษาไทย เป็นสื่อ จัดการเรียนการสอนในพื้นที่ใช้ภาษาอย่างหลากหลาย เพื่อวางรากฐานให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านคิดวิเคราะห์ รวมทั้งมีทักษะการสื่อสาร และใช้ภาษาที่ 3 ในการต่อยอดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ฮูแยฮูแยตูรนมันตูรนที่กลางดูแน่ เด็กๆไปหาอีแก เด็ก ไปหาอีแก อีแกแว่ละอีแกปูยู อีแกแว่ละอีแกปูยู
ปลูกฝังผู้เรียนให้มีหลักคิดที่ถูกต้องด้านคุณธรรม จริยธรรม และเป็นผู้มีความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา โดยใช้กระบวนการลูกเสือและยุวกาชาด
เราในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาย่อมทราบดีว่าการศึกษาสำหรับศตวรรษที่ 21 นั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ระบบการศึกษาไม่ใช่แค่การปฏิรูปเพียงครั้งคราวหรือครั้งเดียว แต่เป็นการปฏิรูปและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อตอบสนองความต้องการของเยาวชนและสังคม หรืออาจจะตอบสนองความต้องการของผู้กำหนดนโยบายเอง หรือไม่อย่างไรนั้น เราเองไม่จำเป็นจะต้องแสวงหาคำตอบใด เพราะเราคือครู ครูผู้ปฏิบัติ เราย่อมรู้ดีว่าลูกๆของเราต้องการอะไรและจำเป็นอะไร เราเท่านั้นคือครูผู้ชี้นำ เราเท่านั้นคือครูผู้สร้าง ครูผู้ดูแล ให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนเก่ง คนดี มีทักษะชีวิต สร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติได้อย่างสง่างาม